ข้าวผัดคะน้า หมูสับกุ้งปลาหมึก ใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม หน่อย คะน้าก่อน ทุบไปนิดนึง ตาลไปหน่อยนึง ทำได้หมดน้ำปลาร้า ใส่อะไรก็ได้
อร่อยมากเลยค่ะ
ยังดิ แดกก่อนดิ
ทีมงานคุณภาพตรงนี้
คุณภาพตอนกินเนี่ย
อร่อย
ร้อน
ข้าวผัดคะน้ากุ้งปลาหมึกหมูสับใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มนี่ ยิ่งใหญ่อลังการเลิศหรู